แล้วแล้วตำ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 โอ้โหดีใจดิคิดถึงจริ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 งโอ้ไม่เจอนานเลย ไม่เจอ ดีใจจังเลยพ่อแบงค์กลับมาแล้ว เอาวิ่ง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  ว้าว มึงรอดดิ มาแล้ว พ่อกลับมาแล้วสวัสดีครับครัวสวัสดีข้าวจ้าวอ้าว นี่ข้าวคั่ววิ่งตามพ่อแล้ว ทุกคนดีใจใช่ไหมพ่อกลับมาแล้ว ทุกคนคิดถึงพ่อ คิดถึงแบงค์อ้าวไม่พูดไทยคิดกูไทยเองอะไรวะ สวัสดี เดี๋ยวนี้ สวัสดีทุกคน ว้าวขอบคุณ มวนนะวะ ข้าวสวย ว้าว ขอบคุณ เมื่อกลับผมกลับมาบ้าน แตกแซวแซวเลยแตกแซวแซวเลย อยู่กับพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ไอ้สองตัว นี่คือแยกฝูง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วดีใจใช่ไหมที่พ่อกลับมาข้าวคั่ววิ่งมาหาพ่อเลย สองตัว ผมมาอยู่บ้าน ประมาณ 3-4 หมื่นละ เห็นบอกครับแยกกลุ่มเนี้ยอีสองตัวบ้านนั้นมาแล้วก็ไป นี่ คบกันแค่นี้เริ่มกันเป็นกลุ่มแล้ว ข้าวคั่ว โตแล้วพ่อมาอยู่บ้านแป๊บเดียวโตเป็นสาวแล้วแป๊บเดียว โอ้ย เต้นกูมุนบัด นี่แหละครับ แยกกลุ่มเนี้ย พันหน่อยกับพันใหญ่นี่พันใหญ่ ที่หน่อยที่หน่อยนี้แล้วเรียนมาตอนรับแป๊บเดียวแล้วกันนี้ ที่ไงนี่คือเขาหยอกกัน โอ้ยเมื่อย อ้าว มาเข้าเต็นท์เร็ว เข้าไป <laughs> เข้าครัววิ่งแล้วพ่อวิ่งแล้ว ครับเริ่มเข้าหมู่เข้าพวกแล้ว เห็นปะ มันตามกันครับ เข้าครัวนี่ โอ้ยเมื่อย มันจะเริ่มแล่นตามกันแล้ว เห็นว่าเริ่มฮักกันแล้ว เริ่มแบบว่าอยู่เป็น ฝูงชนแล้วโอ้ย เมื่อย ซุ่มส่วนซุ่มสองพันนั่นคือว่า อยู่จังทันละ นี่เริ่มเขาหมู่เขาพวกแล้ว อ่ะ พร้อมยังพร้อมแล้วมา มาเร็ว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 มา ม่วนคือหยังนี่ครับ นี่ละ เริ่มฮักกันแล้ว เริ่มฮักแพงกันแล้ว พ่อกลับมานี่ เห็นบ่ คั่วเก่งจังเลย วิ่งตามพ่อแล้ว ว้าย